สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาแนะนำปั๊มรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่สูบน้ำได้ปริมาณเยอะๆนะครับ ท่านใดต้องการเครื่องสูบน้ำโซล่าเซลล์นะครับ ที่สูบน้ำได้เยอะๆนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ2รุ่นด้วยกันมีท่อ 3 นิ้ว 4 นิ้ว คลิปนี้จะมาเจาะลึกตัว 3 นิ้วให้ชมกันนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless แท้นะครับ ยี่ห้อMITSUZAKIนะครับ ในแบรนด์ของ MITSUZAKI นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ 650 วัตต์ ท่อน้ำ 3 นิ้วนะครับ ใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ ต่อแผงโซลาร์เซลล์ได้ตั้งแต่ 400 วัตต์ 450 วัตต์ 1 แผงขึ้นไปนะครับ 2 แผงยิ่งใช้ดีนะครับ ตัวนี้แนะนำสเปคของโรงงานนะครับ ได้น้ำ 15,000 ลิตร ถึง 20,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ท่อน้ำ 3 นิ้ว สเปคส่งสูง 5 ถึง 6 เมตรนะครับ วันนี้จะมาทดสอบที่ความสูงนะครับ 5 เมตร นะครับ ต่อสาย 3 นิ้วนะครับ สายยาง 3 นิ้ว ความสูงที่ 5 เมตรนะครับ ก็ดู มือนะครับ มือผมยืดขึ้นนะครับ แล้วก็ไปอีกเท่าหนึ่งนะครับ ใช้สายดูดความยาว 6 เมตร นะครับ ความสูงวัดได้ 5 เมตรนะครับ รุ่นMITSUZAKI 3 นิ้ว มอเตอร์ brushless แท้นะครับ เดี๋ยวราคาโปรโมชั่น เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิป เบื้องต้นเราไปชมแผงก่อนนะครับ นี่ครับที่เราจะทดสอบเราใช้ 2 แผงนะครับ ต่อขนานนะครับ ต่อขนาน เพราะว่าปั๊มเป็นปั๊ม 24 โวลต์ใช้ 2 แผง เดี๋ยวเราไปต่อ สายทดสอบได้เลยนะครับ จะมีเงาบังอยู่นิดๆนะครับ แต่คงไม่เป็นไรนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ต่อสายมาแล้วนะฮะ ต่อสายมาก็มาเข้าเสียบนะครับ ก็เดี๋ยวเสียบสดไปก่อนนะครับ มาครับ มาดูปั๊ม นะรุ่น 3 นิ้วนะครับ ท่อ 3 นิ้ว รีวิวกันสดๆ เห็นๆเลยครับผม ตัวปั๊มอยู่ด้านบนนะครับ เนี่ย ส่งสูง 5 เมตร แล้วตากล้องถอยไปดูไกลๆครับ จะได้เห็นปริมาณน้ำว่ามันออกเต็มท่อจริง นะ ฮะ650 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ ใช้ 2 แผงเท่านั้นนะครับ ใช้ 2 แผงเท่านั้น น้ำออกเยอะมากนะฮะน้ำออกเยอะมาก เป็นมอเตอร์ brushless แท้ สำหรับราคาโปรโมชั่นนะครับ เป็นราคาที่ทุกท่านสามารถจับต้องได้นะครับ ตัวปั๊มนะครับ ราคาเพียง 2,850 บาทเท่านั้นนะครับ ท่อน้ำ 3 นิ้ว 650 วัตต์ 24 โวลต์ 2,850 บาทนะครับ ค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางเพิ่ม 200 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาด้านล่างโพสต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่าย4โมงเย็นนะครับ วันนี้จะมาทดสอบนะครับ ปั๊มบัตเลตแท้นะครับ ท่อน้ำ4นิ้วเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน 15:59 นาทีนะครับ สวัสดีตอน4โมงเย็นเย็น <laughs> แดดอ่อนๆนะครับ แดดอ่อนๆ เรามา ทดสอบปั๊มกันนะครับ ประสิทธิภาพของปั๊ม 4 นิ้วมอเตอร์บัตเลตแท้นะครับ เป็นมอเตอร์ 850 วัตต์นะครับ ในแบรนด์ของ MITSUZAKI นะครับ นี่ ได้น้ำ 50,000 ลิตรต่อชั่วโมง 50 คิวนะครับ 50 คิว ทรงสูงนะครับ 4 ถึง 6 เมตรนะครับ ตัวนี้ นะ ตามสเปค นะครับ ท่อใหญ่ใหญ่มากนะครับ เทียบกับมือแล้วมันใหญ่มาก ทดสอบนะฮะ จะมาทดสอบกับ แผง mono half cell นะครับ 2 แผงนะครับ ปั๊มต่อไปละชมปริมาณน้ำแล้วก็ราคาโปรโมชั่นกันดีกว่าครับ ปั๊มMITSUZAKIตอนนี้มีมาวางจำหน่ายอยู่ 2 รุ่นก็คือ 3 นิ้วและ 4 นิ้วนะครับ คลิปนี้จะมาเจาะลึกรุ่น 4 นิ้วนะครับ เดี๋ยว 3 นิ้วทำรีวิวรวมไว้ให้เลยทีเดียวนะครับ สายไฟของปั๊มนะครับทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ 3 นิ้ว 4 นิ้ว ความยาว 7 เมตรนะครับ ความยาว 7 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับมาดูปริมาณน้ำของปั๊ม 4 นิ้ว 850 วัตต์ 48 โวลต์นะครับ ต่อ 2 แผงอนุกรมนี่ เป็นไงครับ ท่อ 4 นิ้วนะครับ น้องๆท่อพญานาค 6 นิ้วนะฮะตัวนี้ สูบได้น้ำเยอะมาก สูบเข้าไร่เข้านาเข้าสวนปริมาณน้ำเยอะ ตัวปั๊มนะครับ เราวางไว้บนเก้าอี้ท่านใดนะครับ ที่ต้องการนะครับ น้ำเยอะๆนะฮะรุ่นนี้แนะนำนะครับ MITSUZAKI ท่อน้ำ4 นิ้วนะครับ บัตเลตแท้นะครับ ตัวนี้นะ สำหรับราคาโปรโมชั่นนะครับ วันนี้เราจะมาเสนอราคาพิเศษทุกคนสามารถจับต้องได้นะครับ เป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้นะครับ เอาไปเลยครับ 3,350 บาทเท่านั้น 3,350 บาทนะครับ กับปั๊มบัตเลต4 นิ้วนะครับไร้แปรงถ่านนะครับ มีวงจรควบคุมภายในเขาเรียกเป็นระบบ built-in นะครับ ไม่ต้องต่อกล่องนะครับ ต่อแค่สายนะครับ บวกลบใช้งานได้เลยนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามา 3,350 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง 100 บาท ค่าเก็บเงินปลายทาง 100 บาทนะครับ รวมเบ็ดเสร็จปลายทาง 3,550 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ปริมาณน้ำเยอะๆอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปส่งสูง 4 เมตรให้ชมกันกับท่อ 4 นิ้ว ไปเลยครับ ครับผมคลิปนี้นะครับจะมาทดสอบ แนวดิ่งนะครับแนวดิ่ง 4 เมตร ท่อ 4 นิ้วนะครับ ท่อ 4 นิ้วนะฮะตัวนี้ท่อ 4 นิ้ว แนวดิ่ง สูง 4 เมตรนะครับ 4 นิ้ว 4 เมตรนะครับ ปั๊มวางไว้บนเก้าอี้เพื่อให้ท่านได้เห็นนะครับ ตัวนี้ ก็นี่ครับยืดมือไป4นิ้ว4เมตร รุ่นนี้เลยฮะ850วัตต์48โวลต์ อ่ะตัวนี้เรามาดูเวลา นี่ 16:14 น.นะครับ ตอนเย็นแดดอ่อนๆนะฮะ ต่อ2แผงอนุกรมกันเช่นเคยนะครับตัวนี้2แผงอนุกรม ก็ไปเริ่มทดสอบเลยครับ ตัวนี้รีวิวจริงๆเลยนะครับ เป็นแบบเรียลไทม์น่า เสียบสดเลยปั๊บ ชมผลงานได้เลยครับ นะ แนวดิ่ง4เมตรนะครับ แนวดิ่ง4เมตร ท่อน้ำ4นิ้วนะฮะ4โมงเย็น นะฮะ ท่อ4นิ้วสูง4เมตรทดสอบ4โมงเย็นนี่เลขสวยครับผม นี่เป็นไงครับ อ่ะ ก็ท่านใดสนใจสั่งซื้อไปได้นะครับเป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอน 3,350 บาทสำหรับท่อ4นิ้วนะฮะตัวนี้ 3,350 บาทค่าส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ200บาทรวม 3,550 บาทนะครับท่านใดสนใจท่อ3นิ้วนะฮะท่อ3นิ้ว650วัตต์24โวลต์ต่อหม้อแบบได้เลย2ลูกนะครับหรือจะต่อแผง450วัตต์1แผงหรือจะ2แผงก็ได้นะครับตัวนี้ ราคาโปรโมชั่นเพียง 2,850 บาท นะ 2,850 บาทค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทาง200บาทรวม 3,000 กับ50บาทท่านใดสนใจสั่งซื้อมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ